สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำซอสผัดไทย สูตรนี้อร่อยเข้มข้นมากๆ ที่สำคัญนะคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปค่ะ จากนั้นใส่หอมแดงสับหยาบลงไปประมาณ1ถ้วยตวงนะคะ เจียวไปเรื่อยๆจนหอมแดงเริ่มสุกดีเลยค่ะ ได้ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นปรุงรสชาติค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป1ถ้วยตวงค่ะ น้ำมะขามเปียกเข้มข้น1ถ้วยตวงค่ะ น้ำปลาอย่างดี1/4ถ้วยตวงค่ะ ผงชูรส1ช้อนโต๊ะค่ะ ไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นเคี่ยวด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำซอสเริ่มงวดค่ะ มีลักษณะข้นเป็นอันใช้ได้ค่ะ ได้ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วพักไว้ให้เย็นนะคะ ค่อยนำใส่ขวดเก็บไว้ใช้นานๆได้เลยค่ะ เวลาเราจะผัดก็ผัดง่ายๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะทำผัดไทยวุ้นเส้นแบบง่ายๆค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ จากนั้นใส่ซอสที่เราทำไว้ลงไปประมาณ2กระบวยค่ะ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วได้แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะซอสผัดไทย ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ